ครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูKidJaPhakในมือถือกดติดตามตรงนี้แล้วกดแจ้งเตือนที่กระดิ่งได้เลยครับ สำหรับเพื่อนๆที่ดูในคอมพิวเตอร์กดติดตามตรงนี้เลย โอเคนะครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับใน Channel KidJaPhakนั่นเองนะฮะตอนนี้เพื่อนๆกำลังรับชมอยู่ในเกม ฟีฟ่า ออนไลน์สาม นั่นเองนะครับกับการทำ full team ใหม่แปลกแหวกแนวนั่นเองนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการคอมเมนต์ขอเข้ามาจากคุณ เอ็น พี พี เอช นะครับก็ได้ขอเข้ามาให้ผมทำ full team คนที่ชื่อ garcia นะครับอ่านักเตะที่ชื่อ garcia เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีใครกันบ้างนะครับนี่เลยครับก็อ่าเป็น full team นักเตะที่ชื่อว่า garcia นะครับ ผู้รักษาประตูครับ garcia แบ็คขวา garcia เซนเตอร์สองตัว garcia แบ็คซ้ายกองกลางทั้งหมดห้าตัวก็ garcia กองหน้าก็ garcia ครับแต่ผมขอไม่อ่าน ก็หามาได้เท่านี้ครับสำหรับ นักเตะชื่อว่า garcia นะครับก็มีทั้งโจเซ่ garcia ลาอู garcia จาวิ garcia แล้วก็อันนี้คืออะไรไม่รู้นะฮะแดนแดนนี่ garcia เดวิด garcia นะฮะก็รวมๆแล้วก็คือกาเซียทั้งหมดละกัน โอเคเดี๋ยวเราไปดูเลยนะฮะสำหรับอ่า stat กองหน้าโดยรวมเฉลี่ยหกสิบแปดกองกลางหกสิบสี่ กองหลังหกสิบสามนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า อ่า full team garcia ของเราจะเป็นยังไงไปดูกันเลย โอเคนะครับผมเดี๋ยวครึ่งแรกเราไปดูกัน full team garcia garcia ฮะส่งให้ garcia เฮีย garcia ส่งให้ garcia ภาคแลแปลกๆนะ garcia มาแล้ว แล้วต่อด้วย garcia garcia ยังไง ไหลมาให้ garcia โอ้โหแล้ว garcia ปั่นโอ้โหเรียบร้อยแล้วฮะเพียง การบุกเพียงครั้งแรกเท่านั้นฮะของ อ่า full team garcia นะครับแล้วก็ อ่า assist โดย garcia แล้วก็ยิงด้วย garcia นะฮะโอ้โห ดูฮะลูกนี้นับว่าสุดยอดจริงๆฮะสำหรับการบุกครั้งแรกมาอีกแล้วฮะ garcia ยังดักได้แล้ว garcia เก็บบอลแล้วโอ้โห garcia มัวแต่ช้านะฮะ garcia แล้วโอ้โห garcia ยังปัดไว้ได้นะครับ โอ้ ผมต้องขออนุญาตพากย์คำว่ากาเซียอย่างเดียวแล้วกันนะสำหรับชื่อนักเตะ สบายฮะเฮ้ยแต่กางเกงโกแม่งเท่ดีว่ะเฮ้ยเพิ่งเห็นนะเนี่ยดูดิ เฮ้ กางเกงโกเชลซีเป็นอย่างงี้วะ เจ๋งดีว่ะขายาว โอเคสวยนะฮะลูกนี้ garcia มาแล้วเปิดโค้งแล้ว มีหม่งชงชงไว้ให้เขา ไหลมาสวยฮะแล้ว garcia ไหลมาให้ garcia garcia ปั่นอีกหรือเปล่า โอ้โหเกือบเหมือนกันนะฮะ หลังจากที่อ่าหลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับผมก็ปั่นไกลเข้ามาหลายลูกเช่นกัน เนาะเพราะเนื่องจากแพทนี้แม่ง เด่นในเรื่องของการปั่นโค้งนะฮะเดี๋ยวเราจะมาปั่นอีกรอบนึงแล้วปั่นโอ้ลูกนี้แต่มันไม่มีความมุมสักเท่าไหร่ โอเคยังหมุนได้นะกลับกลายเป็นว่า full team garcia นั้นบุกแหลกอะ โอ เคไหลมาแล้ว ไหลต่อแล้วปั่น โอ้โหเกือบไปนะผู้รักษาประตู ลูกนี้ยังพุ่งเช็คลายไว้ได้นะครับสำหรับมานูเอล นอยเออร์ของเขา โอเคโทมัสมุลเลอร์ไหลมาให้ซัวเรสอ้าวไหลมาให้ล็อบเบนไอเยนล็อบเบนหลุด ดาวิดกาดาวิด garcia ยังบล็อกไว้ได้แล้ว garcia นะฮะช่วยกันดี โอ้แล้วยังไงลูกนี้ชุลมุนโอเค garcia จับบอลได้แล้ว โอ้โหไหลลูกนี้ หายผิดตัว ยังไง ติด garcia โอ้โหสวยงามฮะเกมรับ เกมลุกก็เช่นกันนะฮะ โอเคยังได้อยู่อย่าทำเสีย สวยงามฮะสำหรับอ่า โกนะฮะผู้รักษาประตู garcia โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครึ่งหลังกันเลยดีกว่า จะโจเซ่ garcia มาแล้วมาแล้วแล้วโอ้โหช้าไปเล็กน้อยนะ เนื่องจากเพื่อนมันไม่ทำทางโอเค ไหลต่อลูกนี้ต่ออีกที เปิดโค้งมา เกือบไปนะฮะ นี่รีบดันลงเลยฮะจากจังหวะเมื่อกี้ เดวิด garcia ส่งมาให้จาวิ garcia แล้วโอ้โห โอ้โหลูกนี้มาเลย ปันโอ้โหเกือบเข้าสูตรนะฮะเกือบเข้าสูตรจากจังหวะเมื่อกี้ โอเคกองหน้าต้องลงมาล้วงบอลนะฮะสำหรับ อ่ากาเซีย โอ้โหลูกนี้ สวยงาม ปัน โอ้โห เฉียดโคนเสาไปเล็กน้อยนะฮะแม่งเอ้ยเกือบจะ สองศูนย์ อยู่แล้วนะครับ แล้ว <coughs> โอเค กระแทกไปเฮ้ยเดี๋ยว นี่เรายิ่งเสียเปรียบเรื่องความเร็วอยู่แล้วนะฮะสำหรับ full team garcia นะซึ่ง stat โดยเฉลี่ยแล้วของทีมนะก็ทั้งกองหน้ากองกลางกองหลังนะฮะก็ แค่ประมาณหกสิบกว่าเท่านั้นเอง เขามาแล้วแกเรตเบล โอ้โหยังติดนะฮะ เกมรับวันนี้นะครับสำหรับ full team garcia นี่ต้องชมเลย โอ้โหไหลมาให้สวยแล้วลูกนี้เปิดยาวๆแย่ดิกระแทก นิดนึงนะฮะ ผู้ตัดสิน ยกนกหวีดแล้วแต่ยังไม่เป่าฮะ อ้าวแล้วมึงเอาเป่าตอนกูบุกเนี่ยนะไหนมึง ไหนมันว่า ปรับให้ผู้ตัดสิน เป่าได้แบบว่าฉลาดขึ้นอันนี้กูยังเห็นมันเป่าโง่อยู่เลยนะฮะ ก็คือแบบตอนอยู่กลางสนามถ้ามันเป่านี่ผมจะไม่ว่าอะไรนี่พอกูเข้ามาเขตเขตแทบจะถึงเขตโทษคู่ต่อสู้อยู่แล้วนะฮะ ก็เป่าหมดเวลาซะอย่างนั้นนะครับ โอเคอันนั้นเราไม่ต้องไปสนใจนะครับก็สำหรับ full team garcia นะครับที่คุณ เอ็น พี เอ็น พี พี เอช นะครับได้ส่งเข้ามานะครับก็ต้องขอขอบคุณที่ส่งเข้ามาด้วยนะครับก็ สมหวังกันไปนะชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการที่จะให้ผมทำ full team อะไรนะครับก็บอกมาได้เลยนะครับ หรือว่าถ้า อ่าเพื่ออาจจะไม่ให้ผมเสียเวลาเท่าไหร่หรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ บอกเป็นรายชื่อนักเตะมาเลยก็ได้นะครับพร้อมแบบว่า full team อะไรอย่างนี้สมมติอ่า full team นักเตะเมียสวยแล้วก็บอกเป็นชื่อนักเตะมาเลยก็ได้หรือว่า จะบอกมาเป็นแค่ให้ทำ full team อะไรแค่นั้นก็ได้นะครับ โอเคครับก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับการทำ full team ใหม่แปลกแหวกแนวนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นอ่า full team นักเตะที่ชื่อว่า garcia นะครับทั้งทีมนะครับโอเคครับก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันในคลิปหน้าครับขอบคุณครับผม